เราเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับ
ครับผม
เอาช่วงนี้พร้อมแล้วจำอวดหน้าม่านสามหน้าคร
ครั
บนั
บี่ผม
ครับสวัสดีคร
อ้าว
เหมือนเดิมวันันี้ก็
บ
สวัสดีจ้า
จะเป็นฮาฉ่อยข่าว ครับผม
อ่า
อ่า
อ่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรต้องถามสามท่านนี้
อืม
อ่า
เออ
เออ
ไม่เหลืออะไรเลย
อ้าวไม่มีเรื่องเลยเหรอ
ฮะ ไม่ใช่เรื่องไม่เหลืออะไรเลยเออ
อ๋อเรื่องไม่เหลืออะไรเลย
อ้าว
เออ
ไม่เหลืออะไรเลยแล้วก็จะเอาอะไรมาเล่าอ่ะ
โอ้ยเรื่องเรื่องชื่อเรื่อง
อ่า
ตั้งชื่อเรื่องว่าไม่เหลืออะไรเลยแต่ว่านามสกุลไม่ได้ตั้งนะ
ตั้งชื่ออย่างเดียว
มีแต่ชื่อนะ
อ่ามีแต่
อ้าว
เออ
ชื่อเรื่อง
พร้อม
แหมพูดเป็นหมอเชียวพร้อม
หมอพร้อม
พร้อม
เออเออเออเงยหลังจากวันเสาร์เออว่าหนึ่งวันเราก็มาเจอกันทุกวันอาทิตย์ไปอ่ะ
ทำไมไม่บอกเจอกันละทุกวันอาทิตย์ ให้แกไปร้องให้คิดถึงวันเสาร์ทำไม
โอ้โหขนาดอยู่ในแมสเสียงยังเข้าหู
โอ้
เอ้ย
ย
อ่า
ฮัลโหลพ่อจ๋า
แหม
ฮัลโหลแม่จ๋า
เออเงอะ
อ่ะ
ไม่เหลืออะไรจริงโยก
แล้วไม่ไม่เหลืออะไร
เรื่องเรื่องไม่เหลืออะไร
เออ
ตอนนี้ไม่เหลืออะไรจริง
ไม่เหลือไง
ไม่เหลือแม้แต่คนที่ดูอยู่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไอเนี่ยใครมาตั้งขวางทำไม
โอ้โห มาอีกกกแล้วเนี่ย
มาอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเท่ง
ทำไมอ่ะ
ก็มันบังไม่เห็นใครเลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ต้องไปว่าคนเอามาตั้งดิ
ก็ใครเอามาตั้งจะรู้ไหมอ่ะ
พี่ตา
อ่ะฮะ
อ่ะ
พี่ตาเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไร
อ่า
เดี๋ยวมันนั่งบังดีกว่าไหม
โอ้โหโย เนี่ยเกินไปเท่ง
มาของพี่ตา
ขยับนะขยับ
ไม่มีไม่มีใครขยับได้นอกจากเท่งคือไม่ใช่คนดูเขามองไม่เห็นฉันไง
เอ
มันบังมันบัง
ไม่รู้อะ
มันบังกล้อง
ใช่พอมาตั้งตรงปุ๊บกลายเป็นแขกเลย
เอออะไรอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
บังบัง
บัง
โอ้ นี่คุณปัญญาเขาเอามาตั้ง
อ๋อเหรอ
มีผมคนเดียวที่ย้ายย้าย
เฮ้ย
โอ
ย้ายได้
้
ย้ายพี่ตาได้
ย้ายเนี่ยย้ายได้ พูด
พูดจะตกใจเลย
พูดเออพูดไม่คิด
พูด
ก็
เออพูดให้ตกอกตกใจจะบ้า
ก็บอกว่าย้ายได้
เออ
เออ แล้วก็เอ้ยเก่งไว้เท่งเนี่ย
เออ
อ่า
เอานะ
อะไรอ่ะ
เว้นระยะห่างเว้นระยะห่าง
อ่า
เออ
เออ
อ้าวสบายแล้วทีนี้
เอาว่าไป
เดี๋ยว
โล่ง
ว่าไป
เดี๋ยวถ้าถ้าอาทิตย์หน้ามาตั้งนะไม่ต้องรอให้เรียกนะมันยกเก็บเลยนะ
โล่งแล้ว
เอาเริ่มใหม่เลยนะเอาพร้อมแล้วหาฉ่อยข่าวเชิญครับ
อ่า อ้าวหลังจากวันเสาร์อ่าเออเงเง เงยหลังหลังจากวันเสาร์หนึ่งวันแล้วเราก็มาเจอกันทุกวันอาทิตย์ไป
ทำไมไม่บอกเจอกันละทุกวันอาทิตย์จะไปร้องให้คิดถึงวันเสาร์กันทำไมโอ้
จะได้ฝึกสมองด้วยไง
โอ้ไม่ต้องฝึกเขาจะได้เข้าใจง่าย
เอ้ย
ฮัลโหลพ่อจ๋าฮัลโหลแม่จ๋ามาพบกับสามนา
เออ
ในราย
การคุณพระช่วย
เออช่วยกัน
ทำไมไม่ร้องให้หมด
เออ
เมื่อกี้
ก็ช่วยกันได้ไง
ฮะ
เมื่อกี้ร้องว่าไงนะ
อะ
อะ
ฮัลโหลพ่อจ๋าฮัลโหลแม่จ๋ามาพบกับสามนาในราย
พ่อ พ่อจ๋าแม่จ๋า
จ้า
โอ้อายุยืนเนอะ
หมายถึงนพวงอายุยืนเหรอ
ไม่ขนาดลูกลูกขนาดนี้แล้วเนี่ย พ่อแม่คงอายุยืนน่ะ
ขนาดไหนร้อยกว่าแล้วมั้ง
ไม่อยู่แล้ว
เหรอ
จ้า
เออ
ถ้าเป็นลูกไม้ก็นกกินหมดแล้ว
ทำไม
สุกแล้วแก่แล้ว เอ้ย
อ่ะ เออต่อ
เอาไง
พบ
เออ
สาม
ไงนะ
มาพบกับสามนาในราย
การคุณพระช่วย
โอ้ยนี่ก็ขี้เกียจอีกคนแล้ว
ทำไมวะ
ก็ในรายการคุณพระช่วยไปเลย
เออเหรอ
ไม่ต้องการคุณพระช่วยดู
ในรายการคุณพระช่วย
เออ นั่นแหละ
ช่วยดูกันด้วยดูซะให้ได้
แล้วถ้าท่านไม่ดูเราสามนะ ท่านรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไร
ได้
อันนี้เราร้องให้ท่านได้รู้ ไม่ได้แกล้งขู่น่าจะบอกใคร
เกิดอะไรขึ้นท่านรู้หรือเปล่า
ใช่
ไม่อยากจะเล่าเดี๋ยวท่านตกใจ
ถ้าท่านไม่ดูท่านรู้ไหมว่าพวกเราสามน้าน่ะจะเป็นยังไง
เออ เพราะว่าสามนาจะเดือดร้อนกันหมด
ใช่
แล้วก็จะพากันอดแล้วค่อยๆทยอยตาย
ใช่ เริ่มเริ่ม
อย่างนั้นเลยนะ
นี่
นี่ทยอยตายเริ่มมาจากฝั่งนู้นเลย
เออ
ฮะ
โน่นโน่น
โอ้ย โอ้ยยังยังยัง
วันนี้ มาว่าข่าวแล้วมันมีเรื่องราวอยู่หลากหลาย
งั้นเอาข่าวที่หนึ่งก่อนดีกว่าแล้วข่าวสองตามมาดีกว่าไหม
เออเออ ดีดีดี
ข่าวที่สามตามจากข่าวที่สองข่าวสี่สำรองเอามารอไว้
อืม จะอะไรนะว่าอะไร
เออว่าข่าวสี่ก่อนข่าวห้าข่าวหกตามมาแบบใกล้ๆข่าวที่เก้ามาอย่างเร็วรีแต่จีจีจีและข่าวแปดไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข่าวสิบ
เดี๋ยวจะถีบให้กระเด็นกันไม่ไหว โอ้โหอะไรเนี่ย
มันเยอะไง
ถอยไม่ใช่เนื้อแข็ง
เหรอ
มันเยอะมันเยอะ
งั้นวันนี้เรามีข่าวไอ้พวกย่องเบาที่ชอบขโมยของหาย
เออ
เออ
เนี่ยมันชอบขโมยถ้าของไม่หายแล้วมันก็ไม่ขโมยแต่พอมันขโมยของก็หาย
เออแปลกมั้ย
แปลกมากของเออแปลกที่ของหรือแปลกที่ขโมย
เออ
แปลกที่มันร้องนี่แหละ
เอ้ยวันนี้มันมีโอกาส เลยใช้ความสามารถที่มันเป็นคนร้าย
ขโมยมันไปเจอโกดังสินค้ามันก็เลยคิดว่ามันจะเข้าไปข้างใน
เออ
จะเข้าไปขโมยของในโกดัง
นี่ อืม
มันเลยหาทางพังหน้าต่างเข้าไป
นั่น
นี่พระหน้าต่างเข้าไปเอ๊ะ มันคิดอยู่หลายครั้งว่ามันจะพังหน้าต่างได้ยังไง
เออ
เพราะว่าหน้าต่างมันแน่นหนา มันแบกแฉลงมางัดหน้าต่างใหญ่
เอองัดได้เท่าไรมันก็งัดแล้วไม่ออกจนมือถลอกมันก็ไม่ยอมออกให้อะ
เออ โอ้ยงัดจนเหงื่อไหลไคลย้อยงัดไม่ถอยสู้จนหยดสุดท้าย
เออ
มันพยายามทำทุกอย่างและแล้วหน้าต่างก็พังจนได้อืม
แล้วมันก็กระโดดเข้าหน้าต่างแล้วก็ยืนยิ้มอย่างภาคภูมิใจ
เออ
เออมันมองซ้ายมองขวาแล้วมันกวาดสายตาในโกดังใหญ่
เออ
เออ มันมองหาของมีค่า แต่ว่าก็ไม่มีอะไร
เออมีแต่ข้างฝากับพื้นปูนซีเมนต์แล้วมันก็เหลือบไปเห็นว่าประตูหาย
นั่นดิ
เอ้ยความจริงโกดังนี้ประตูมันไม่มีตั้งแต่เจ้าของเขาตาย
อ๋อคือประตูไม่มีมา
เอ อ
เออ
แต่ไอตอนที่มันมางัดนี่ก็ไม่มีประตู
โกดังล้าง
เอาหรอ
มันทำไม
ว้า
โกดังล้าง
อ๋อ มันเป็นโกดังร้างว่างเปล่าว่าแล้วก็โกยอ้าวออกประตูไป
เออแล้วมันรีบออกไปแล้วไม่ยอมเหลียวหลังแฉลงอยู่ข้างหน้าต่างแล้วมันก็ทิ้งไว้
อืม นั่นเสียแฉลงอีก
เออเสียไปอีกโอ้โห
เออ
เออ
มันงัดแทบตายไม่ได้อะไรสักอย่างได้ได้เสียกำลังแล้วก็เหงื่อไหล
โอ้
เงินก็ไม่ได้ไปเลยสักแดงแถมยังเสียแฉลงและอาวุธคู่กาย
เอชาเอชาชา
จะจะชาหน่อยแม่
ชาชา
เออทีแรกมันทำไมไม่เข้าไปทำประตูประตูก็ไม่มี
เออ นั่นไง
เหรอเออ
สุดท้ายสุด
แสดงว่ามันไม่ดูก่อน
สุด
ใช่
สุดท้ายคือ ขาดทุน
อืม
ขาดทุน
ขโมยขาดทุนเสียแฉลงไปอีก
เออ
เออ
จะไปเอา
ต้องบอกมันว่าต้องต้องออกเลิกเป็น
เออ
เอาเชิญเชิญ
โจรเถอะอย่างเงี้ย
ไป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 
เออ
อืมใช่
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องหมุนออกต้องหมุนออก
อ๋อประตูนี้มันใช้หมุนงี้ไง
งั้นมันออกไม่ได้
อ้าวเดี๋ยว
อ่า
โอ้
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมนักข่าวแต่งตัวกันอย่างเงี้ยเนี่ยฮะมันครึ่งนึงไงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ก็เออก็มันไม่เห็นมันบังอยู่
เออ
ก็มัน
ไอ้นี่ก็พร้อมที่จะออกรบ
เอออันนี้อ่ะ
อันนี้พร้อมที่จะขี่สามล้อ
อันโน้นน่ะ
พร้อมที่จะกินกินนม
แล้วเรียบร้อยซะด้วยนะเอาใส่ในกางเกง
นะ มันต้องให้เรียบร้อยไง
ไม่แล้วก็มันมี
เรียบร้อยกว่าเพื่อน
นี่เขายังเอาเสื้อเข้า
เออ
เ
ไงเลย
ก็มันมีนี่ไงมีเอ๊ะเขาเรียกอะไร
ออ
แท่นแท่น
แทนเออ
เออไม่เหลืออะไรเลย
อืม
ไม่เหลืออะไรใช่มันก็ไม่เหลืออะไรจริงเพราะว่ามันเป็นโกดังร้าง
โกดังล้างอยู่แล้ว
ไม่เหลือแล้วเนี่ยไม่เหลือเลยเนี่ย
ใช่
โอ้
เหลือแค่เนี้ย
โห อยู่บ้านแต่งอย่างนี้ไหม
อ่าอย่างนี้แหละ
เหรอ
เอาเสื้อกามตัว
ไม่หนักขาเหรอ
อะทำไมอ่ะ
ขนเยอะ
เฮ้ย
ขนขามาเยอะ
ไม่ใช่ขนข้าวของไม่ใช่รถบรรทุก
เอาสิเอาสิ เออเออ
โอ้หัวเข่ามึงนี่เหี่ยวมากนะมึง
เออไม่ไปฉีดโบท็อกซ์กับหัวเข่าเหรอ
เอา ทำไมสังเกตอย่างอื่นสังเกตนักหนาไม่
ไม่ถ้าไปฉีดโบท็อกซ์หัวเข่านะมันจะหลอกกันหน้า
เออ
โอ้ยนี่หัวคนขำเนี่ย
หัวเข่ารอกันหน้าอีกนิดเดียวนะ อย่าไปฉีดนะ
ครับ
รู้ป่ะ เดี๋ยวหัวเข่ารอกันหน้า
อ้าวแต่ที่ฉีดแน่ๆก็วัคซีน
อ่า
นะจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่
อ่า
นะครับไม่แน่ใจปรึกษาหมอก่อน
ครับ
โทรคุยปรึกษาว่าเป็นอย่างนี้เป็นโรคประจำตัวแบบนี้ฉีด
ฉีดได้ไหม
เขาจะมีมาบอกบอกเลย
ฉีดแล้วจะมีผลข้างเคียงอะไรไหม
ปรึกษาได้คุณหมอเขาพร้อมจะให้ข้อมูลกับพวกเราอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะแล้วชั่วโมงนี้คือยืดห่างๆกันหน่อย
เนี่ย
ไม่ได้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  ลืมไปเพราะบางที
ไม่ได้เลยเมื่อกี้เห็นจับหัวเข่า
ไม่จับไม่จับ
นี่นี่
พี่พบไปยังพี่พง
อย่า
พี่พบไปไปนู่นหน่อยไป ดูดูจุ๊บเลยแก
เนี่ย
อีก
ข้างหลังนู่น
ไม่เอากลัวกลัวอะไรทำไมไม่ไปหลังนู่นเลยไม่ออกไปซะเลยล่ะ
เออก็เว้นเว้นระยะห่าง
ครับ
นะล้างมือสวมแมสพกเจลพกแอลกอฮอล์ไว้
นะ
ครับผม
ในสถานการณ์แบบนี้เราต้องดูแลตัวเองกันดีๆนะครับมีการเว้นระยะห่างแต่ก็ไม่ต้องห่างขนาดนั้นนะขอรับตอนนี้คุณพระช่วยขอพักสักครู่ช่วงหน้ามาพบกับเหล่าบรรดาประกาศสวยงามที่ใครๆเห็นก็ต้องร้องคุณพระช่วย
มันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะฮะ
ครับ
ที่ประกาศสีตัวนี้นะครับสมาร์ทโฟนยี่ห้อหนึ่งนะครับระดับโลกนะฮะเขาประกาศของไทยเราเนี่ยฮะไปอยู่บนสมาร์ทโฟน
อ๋อเหรอ
ครับ
นั่นก็คือประกาศหางพระจันทร์ครึ่งดวง
ทิฟฟี่ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Car for Cash โปะรับเงินด่วน one day วันเดียว